ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงแฟนรายการวันนี้นำท่านมาพบกันที่ งาน พิธีมงคลสมรสระหว่างเจ้าบ่าวเดินทางมาจากพิษณุโลกเจ้าสาวอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลดุสิต อำเภอธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดี
ดีเป็นแบบนี้ ก้อนไหมล่ะ
นี่เป็นกระบวนการมาของ นางรำนางฟ้างานบุญครับ เราร่วมด้วยช่วยกันเป็น นางรำเป็นแม่เจ้าสาววันนี้ นี่คือเจ้าบ่าวครับเดินทางมาแต่จังหวัดพิษณุโลกครับ แม่เจ้าสาวนะครับแม่เจ้าสาวนางรำนางฟ้างานบุญชื่อว่า สาลินีสกุลคงครับ นั่นคือนางเอกมิวสิกเพลงครับยิ่งหนักไปหน้า นี่คืองานประเพณีนะครับ เราสืบทอดไว้ ให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ว่า เป็นงานมงคล พิธีสมรส บ่าวสาวณวันนี้นะครับ วันนี้ถือว่า หลัวขันหมากวันนี้ได้นั่งรถพ่วงมานะครับรถพ่วงมาของน้องตั๊กวังรี รถพ่วงวังรีน้องตั๊กรถพ่วงวังรีวันนี้นะครับ นี่คือเจ้าของเจ้าของผู้จัดการน้องตั๊กวังรีรถพ่วง